ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะนาวดั้มซิ่งนะครับผม วันนี้พาพี่น้องมา พบกับรถขุดค่ายวอลโว่นะครับ ตัวนี้เป็น EC 200D ครับ ดูการทำงานนะครับ ตักใส่ พี่หลงครับ ราชาบ่อดินครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมแบบ ใกล้ๆครับ โอ้ย ทางก็ชันแทนเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย เกือบตกครับ โทษทีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปชมกันใกล้ๆครับ ตัวนี้น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่20 ตันกับอีก310 กิโลนะครับ167 แรงม้าที่ 2,000 รอบ นะครับผม บุ้งกีอยู่ที่ 0.8 ลูกบาศก์เมตรนะครับ บุ้งกีค่อนข้างเล็กครับคันนี้ roller 7 ตัว carrier 2 ตัวครับ ตามสไตล์รถขุดขนาด 20 ตันครับ โอ้ นานๆทีครับมาเจอ เจ้าวอลโว่ครับ ใบแท็กก็กว้าง 80 เซนมาตรฐานครับ ตักใส่พี่หลงนะครับ โอ้สีของเขาเป็นเอกลักษณ์มากครับ สัญญาณครับพี่หลง ราชาบ่อดินนะครับ โอ้โหในตำนานจริงๆครับ ไปแล้วครับ ก็เป็นรถขุดที่ มีคุณภาพอีกค่ายหนึ่งนะครับ สีเทาตัดกับสีเหลือง สวยไปอีกแบบ นี่หมุนตัวโชว์ด้วยครับ บุ้งกีเล็กแต่ค่อนข้างลึกนะครับ แต่งดินรอรถดั้มครับ เดี๋ยวตั้งท่ารอ10 ล้อ แต่งทางรอครับ เป็นงานทำ ขอบบ่อนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเจ้า PC 200ครับ-8 MO ครับ โอ้โหเป็นการเคาะดินเหนียวครับดินเหนียวออกจากบุ้งกีนะ นี่ ออกไม่ออก ออกไม่ออกครับ นี่ ออกแล้วครับ ติดนักใช่ไหม <laughs> เจอการเคาะครับ ตั้งท่ารอเจ้า10 ล้อนะครับ โอเคครับ ก็มาต่อกันครับ เจอกับ FM 2K นะครับ สมอเงินนะครับฮีโน่ซิงไฮเทคสมอเงิน ตั้งท่ารับครับ น่าจะเป็นงานเช่า รายวันหรือเปล่าครับ ต้องสอบถามกันอีกทีครับ โชเฟอร์ก็ยังวัยรุ่น อยู่นะครับ หนุ่มเลือดใหม่ไฟแรงครับ เจอดินเหนียวเข้าไปเป็นไง โอ้โห ไกลไปหน่อยครับดึงมา ปกติมันต้องเป็น บุ้งกีที่มันใหญ่กว่านี้นะครับ เขาเปลี่ยนมาเพื่อ งานขุดแข็งหรือยังไงนะครับ แต่ในสเปคก็บอก 0.8 ถ้าเป็นพวก ในเวทเดียวกันบุ้งกีเขาจะอยู่ประมาณ 0.9 0.93 ประมาณนี้ครับ โอ้ยร้องออดออดออดเลยครับเจอดินเหนียวเข้าไป ถ้าได้ติดกระบะดำหรือว่าติดบุ้งกีนี่โอ้ยเอาการครับดินเหนียวเนี่ย ถ้าลงไปจากชั้นข้างล่างนะครับถ้าลงไปจากชั้นข้างล่าง จะเป็นตับม้าครับชั้นตับม้า โอเคครับส่งสัญญาณเจ้า สมอเงิน FM 2K นะครับ ร้อยครับ ก็ตั้งท่ารอเจ้า10 ล้อนะครับ มาแล้วครับ ฟุโซพี่หลงนะครับฟุโซพี่หลงในตำนานครับราชาบดิน FM 527S ครับ10 สปีด ตัวนี้เป็นเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งท้ายที่ เจ้าฟุตโซ่ คุณหลงนะครับ คันนี้ กระบะดำ KAC ครับ โอเคครับ พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ว่าจะพาไปพบกับอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เจ้า VOLVO EC 200D ครับ หนุ่มหล่อ ผิวเทาเหลืองนะครับ สุดหล่อของเราในคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ